สวัสดีครับ มื้อนี้ Kwang E-Lee สิพาพี่น้องไปพ้อกับ youtuber ที่ เฮ็ดงานมากแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ในการ เฮ็ดต่อเนื่องมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับผม
บัดนี้ ช่องเพิ่นชื่อช่องจังไดผมยังบ่ได้บอกดอกเด้เพิ่นรายงานตัวเองว่าเพิ่นชื่อจังไดมีช่องว่าจังได
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเบสครับชื่อเล่นว่าชื่อเบสครับอ่าชื่อช่อง YouTube ชื่อว่า Better Gamer ครับ คนที่ตามเกือบเกือบหมื่นครับแต่ว่ามีรายได้แล้วครับผม แล้วอ่ารายได้ถามว่ารายได้หลักบ่ก็ ถามว่ารายได้หลักก็ได้ครับถามว่ารายได้หลักก็ได้เพราะว่ามัน มันก็หลายอยู่
หลายอยู่
ครับผมหลายอยู่ <clears throat> แต่ว่ามันก็มีงานอื่นเข้ามานำครับบ่แม่นแค่ว่าเราเฮ็ดแค่
อืม
YouTube ครับ
คือต้องบอกพี่น้องก่อนว่าตอนนี้เนี่ย มีผู้ติดตามเกือบหมื่นแล้ว
แม่นเกือบหมื่น
บัดนี้ ผู้ติดตามเกือบหมื่นรายได้ตอนนี้ก็ก็ประมาณหมื่นเหรอ
อ่าหมื่นขึ้นแค่หมื่นขึ้นครับ
อ่าประมาณหมื่น เฉพาะรายได้จาก YouTube
แม่นครับ
อ่าก็หลักหมื่นหลักหมื่น อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้น แรงบันดาลใจเริ่มแรกเลยนี่เกิดจากอย่างที่เฮามามาเห็นงานเกี่ยวกับเรื่องนี้
เริ่มแรกก็คือ มาเกมมาเกมมาเกมแล้วอยากเห็นคลิปเจ้าของเล่นเกมไหมครับแม่นอยากเห็นคลิปเจ้าของเล่นเกม
ครับ
ไปอยู่ใน YouTube ตอนนั้นแบบอยากเฮ็ดให้หมู่เบิ่งเล่นๆจังซี่ไหมครับ
เออ
แต่มือมื้อนั้นผมเฮ็ดคลิปลง ได้ คือสะอ่าลงไปแล้วมือแรกคนเบิ่งพันกว่า
มือแรกคนเบิ่งพันกว่า
แม่น พ่อมือสองผมบ่ได้เบิ่งไหนวันนี้มือสาม
มือสองมือสองบ่ได้ติดตามผลงานเจ้าของ
แม่นแม่น แม่นแม่นครับวันนี้พวก
ข้ามไปเป็นมือสาม
แม่นมือสามมาปุ๊บคนเบิ่งสี่แสนกว่าครับ
พอแต่ข้ามมือ สามมือคนคนเข้ามาติดตามนี่สี่แสน
บอกบอกคนคนเขามาเบิ่งแม่นยอดวิวสี่แสนคือคือ
คนเข้ามาเบิ่งคนเข้ามาเบิ่งสี่แสน ยอดวิวขึ้นสี่แสน
แม่นคือต้องบอกว่าตอนนั้นผมเฮ็ดลงประมาณผมอยู่มัธยมช่วงมัธยมต้นครับประมาณมสาม
อยู่มัธยมต้นอยู่มสาม
อ่าครับ
อยู่มสามมีแรงบันดาลใจว่าอยากให้เจ้าของออกไปอยู่ในช่อง
แม่นครับ
ให้คนอื่นเขาเห็น
แม่นครับ
อยากให้คนอื่นเขามาติดตาม
ครับผม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าของเฮ็ดคลิปขึ้นมาแล้วก็ปล่อยขึ้น
ครับ
YouTube
ครับผม
เทื่อแรก ปล่อยไปเทื่อแรก แล้วก็ เวลาผ่านไปสามมื้อ มีคนติดไอ้มีคนเข้าไปเบิ่งอยู่สี่สี่แสน
มีคน แม่นมีคนเบิ่งสี่แสนครับ
มีคนเข้าไปเบิ่งสี่แสนมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอีกตัวหนึ่ง
แม่นครับ
ให้เขาอยาก
แม่นให้เราอยากแม่นครับอยากให้เราอยากเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งเรื่อยๆจั่งซี้แหมครับ
อยากเฮ็ดต่อ เออ
แม่น
บัดนี้เวลานั้นนี่เขาเฮ็ดเนี่ยเขาเฮ็ดจังได ใส่เครื่องมืออย่างในการเฮ็ด
อ๋อคือก็ใช้คอมปกติเนี่ยครับคอมแบบคือเราบอกว่าสมัย แต่ก่อนนะคอมมันบ่ค่อยแรงครับ คือคันที่คอมที่แรงตัดคลิปได้ดีก็คือ ราคาแบบราคาสูงแรงครับคือ
เอ่อราคาคอมพิวเตอร์สูงแห้งตอนนั้น
แม่นแม่นคือ
คือสเปคสูงราคาสูง
แม่นราคาสูงครับคือตอนนั้นผมเด็กน้อยไหมเด็กน้อยก็พ่อแม่ก็บ่ซื้อคอมแพงให้อยู่แล้วครับก็ซื้อ
อ่า
แต่กี้ก็คอมก็หมื่นหมื่นห้าก็ยังก็ยังตัดคลิปช้าไหมครับก็
หมื่นหาในราคานั้นก็ยังยังสายอยู่
แม่นก็ยังช้าอยู่ก็ยังตัดช้าอิหยังก็ช้าเบิดลงคลิปอันก็สองสามมื้อในคลิปหนึ่งจั่งซี้แหมครับ
สองสามหมื่นได้เก็บหนึ่ง
แม่นครับ
บัดนี้เวลานั้นเนี่ย เริ่มต้นเครื่องมือบ่ดีพี่น้องต้องบอกว่าเครื่องมือบ่ดีใส่คอมพิวเตอร์นี่ล่ะเสร็จแล้วเฮ็ดคลิปมาเนี่ยเครื่องมือ
แม่นครับ
ด้วย ต้องบอกว่าสเปคเครื่องเนาะ
ครับผมสเปก
สเปคเครื่องบ่ดีเวลาเราเฮ็ดงานมันช้า
แม่นครับ
มันก็มีผลแต่ว่าขนาดเฮ็ดงานนับเวลานั้นนี่เครื่องมือบ่ดีเฮ็ดออกไป
ครับ
คนเขามาเบิ่งกันยังหลาย
แม่นครับ
คนเขามาเบิ่งกันยังหลาย ก็เลย หลังจากนั้นนี่ หลังจากนั้นหลังจากที่เฮาเรียนมัธยมจบแล้วเนี่ยเฮาไปเลือกสาขาใดเรียนต่อ
อ่าไปเรียนคอมธุรกิจครับ
เรียนคอมธุรกิจ
ครับผมแต่ถามว่ามันมันตรงสายบ่มันมันก็บ่ตรงสายครับเพราะว่าแบบเรา สายเราเราเล่นเกมจั่งซี้แหมครับ
อ่าเล่นเกมจริงๆก็บ่จำเป็นต้องไปฮู้เรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์ปานใด
แม่น แม่นครับผมเรา
อันนั้นคือการเล่น
แม่นแต่ว่าก็อยากรู้เรื่องพวก ตัดคลิปตัดหยังจั่งซี้ครับอยากแม่นอยากพัฒพัฒนาเจ้าของในเรื่องของการตัดคลิปแต่ว่า แต่ว่าคันเอาไปเรียนอีหลีแล้วมันมันเขาบ่ได้เจาะลึกขนาดนั้นแหมครับ
ครับ
แม่นเราเราก็ต้องมาศึกษาเอง อยู่แล้ว เราก็ต้องมา คือคันคนที่ตัดคลิปอยู่แล้วนั้นเขาเขาสิแบบ คือเขาต้องอ่าเขาสิรู้ว่ามันต้องตัดแนวใดไหมครับคือคือเรารู้เล่นมันสิหลายอยู่แล้วเวลา
ครับ
เราเฮ็ดไปเรื่อยๆมันเราเราสิรู้ว่าเราต้องตัดแบบใดคลิปสิออกมาแนวใดจั่งซี้ไหมครับ
บัดนี้ในในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงนั้นหลังจากเฮาเฮ็ดคลิปไปแล้ว เฮามีความใฝ่ฝันว่าเฮาอยากเฮาอยากเฮ็ดคลิปออกไปมันดีๆแม่นบ่
ครับ ครับผม
บัดนี้สาขาที่เฮาไปเรียนเนี่ยมันก็บ่ได้ตรงเป๊ะ
แม่นมันก็บ่ได้ตรงครับ
เพราะว่าไปเรียนไอ้คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แม่นครับ
บัดนี้ในรายวิชาในหลักสูตรมันก็บ่ได้มีสอนเกี่ยวกับการเฮ็ดเรื่องนี้
แม่นครับ
มันบ่ได้เกี่ยวกับ youtuber
ครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลพื้นฐานถ้าเฮาจบตรงนั้นไปเฮาก็ไปประกอบอาชีพอีกตัวนึงได้
แม่นครับ
บัดนี้แต่ว่าในความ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 มักส่วนตัวความชอบส่วนตัว
ครับผม ครับ
เฮาอยากพัฒนาเจ้าของว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดคลิปไปตั้งแต่อยู่มัธยมต้น
ครับ
เฮาอยากพัฒนาต่อให้มันเป็นผลงานที่มันที่ดีเฮาก็ไปสอแสวงหา
ครับ
ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากหลักสูตรนอกเหนือจากรายวิชา
ครับ ครับ
ไปเรียนทางนอกมาว่าเวลาเป็น youtuber เนี่ย เวลาตัดต่อเกมเวลาตัดต่อวิดีโอเขาเฮ็ดจังได
ครับ
ต้องไปหาวิชาทางนอก
แม่นครับ
บัดนี้ตัวนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าถ้าแม่นเฮามีความฮักอยู่แล้ว
ครับ
เฮาบ่ถิ่มบ่ป๋า
ครับ
เฮามีเป้าหมายหลักที่จะไปให้ถึง
แม่น ครับ
เฮาก็ต้องบ่วางเป้าหมาย บ่ละความพยายาม
ครับ
เป้าหมายตอนตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยเฮามาฮอดตอนนี้เนี่ยคิดว่ามาฮอดครึ่งทางหรือยัง
ครึ่งทางก็ยังบ่ทันถึงครับ
ครึ่งทางก็ยังบ่ถึง
แม่นแต่ว่าถามว่ามันประสบความสำเร็จบ่มันก็ มันก็สำเร็จอยู่เดะครับ
อยู่ในระดับหนึ่งแต่ยังบ่พอใจ
แม่นระดับหนึ่งครับแม่นก็ยังบ่ทันปานใดครับ
ครับ คือจากที่เฮาบ่ทันมีรายได้หยัง
แม่นครับ
เฮาพัฒนาต่อมา
แม่น
จนเกิดรายได้เดือนหนึ่งกับ บ่ต่ำกว่าหมื่น
แม่นบ่ต่ำกว่าหมื่น
ครับบ่ต่ำกว่าหมื่นรายได้จาก YouTube
ครับ
อันนั้นคือพัฒนาเป็นอาชีพแต่ว่าอาชีพเสริมก็ได้เนาะเป็นรายได้เสริมมันบ่เป็นอาชีพหลักเฮาบ่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
แม่นครับ แม่นครับ
บัดนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เฮามีความคิดจังไดที่จะพัฒนาเจ้าของต่อไปสู่เป้าหมายที่ที่วางไว้
เอ่อพัฒนาเจ้าของบ่ครับ เอ่อ ก็คือต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหมครับคือแต่ละมื้อผม ผมก็ต้องมานั่งว่าเอ้ย มื้อนี้เราเฮ็ดหยังไปแล้วมันผลตอบรับดีบ่จั่งซี้แหมครับแม่นเราต้องมาย้อนเราลงคลิปไปปึ๊บเราก็ต้องมาเบิ่งเจ้าของว่าเอ้ยเราผิดหม้องใดแล้วเราแก้ไขหม้องหั้นจั่งซี้แหมครับ
อ่า คือคือเอาผลงานเจ้าของมาวิเคราะห์นำ
แม่นครับ
มาวิเคราะห์เจ้าของว่าที่ผ่านมาเนี่ย เฮามีจุดบกพร่องอีหยังแน่เดี๋ยวเฮาจะพัฒนาเจ้าของจังไดแน่
แม่นแม่น ครับผม
ก็คือบ่หยุด
แม่นครับ
เบิ่งเจ้าของตลอด
ครับผม
วิเคราะห์เจ้าของตลอดพัฒนาเจ้าของตลอดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ครับผม
บัดนี้ณเวลานี้เนี่ยรายได้ที่เฮาได้จาก จาก YouTube รายได้ที่เฮาได้จากตัวโฆษณาจากสปอนเซอร์ที่เขามาเนี่ยเป็นจังได
ก็ดีก็ถือว่าได้หลายครับ
ถือว่าได้หลายอยู่
แม่นก็แต่ผมบ่บอกว่ามันเท่าใดแต่มันก็เป็นเงินก็มันก็
อ่า
มันก็สูงอยู่ก็หมื่นสองหมื่นครับหมื่นสองหมื่นได้อยู่
สูงอยู่ คือตัวตัวเลขคร่าวๆเนาะตัวเลขคร่าวๆรายได้จาก
อ่าครับ
YouTube ที่เฮาเฮ็ดส่งอ่ะเฮ็ดเข้าไปใน
ครับ
YouTube แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ผ่านช่องทางของเฮาเนี่ย ก็รายได้ตอบแทนเขามากก็บ่ต่ำกว่าหมื่น เสร็จแล้วสปอนเซอร์ที่เฮาหาแล้วเขาติดต่อเขามาเอง
แม่นครับ
ก็ได้ก็ได้บ่ต่ำกว่าหมื่นอยู่แล้ว
แม่นครับผม
รายได้แต่ละเดือนเนี่ยบ่ต่ำกว่า สองหมื่น อยู่แล้ว
ครับ
บัดนี้ถามว่าได้หลายกว่านี้บ่ได้หลายกว่านี้ขึ้นอยู่กับว่าสปอนเซอร์ที่เขามาหาเฮาหน่อยหลายปานใด
แม่นครับ
แต่ว่าตัวตัวจาก YouTube เฮาเห็นตัวเลขอยู่แล้วละหมื่นกว่าบาท
แม่น
แล้วก็ตัวสปอนเซอร์เข้ามาอีกโดยเฉพาะแต่แม่นเฮา stream สด
แม่นครับ
stream สดนี่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาหาเฮาชั่วโมงนึงก็สามร้อย ห้าร้อย
แม่นครับ
แม่นบ่ชั่วโมงนึงสามร้อย ห้าร้อยแล้วแต่ว่าเฮาจะให้เวลาเขามาหลายกว่าไหน
แม่นครับ
มันก็เป็นรายได้ของเฮา
ครับผม
ซึ่งสปอนเซอร์ เฮาหาเองหรือเขามาหาเฮา
เขาเขามาหาครับเขาตอนแรกเขาติดตามเขาอยู่แบบเขาแมน
เขาติดตามเบิ่งผลงานเขาอยู่
เขาเบิ่งเขาอยู่วันนี้ ต่อไปว่าเอ้ยเขาเขาก็ว่าเขามาเฮาแบบเขามาเฮาเล่นเขามาเฮาเว้าจังซี่ไหมครับ
อืมโดนประเภทโดน
แมนครับแมนครับผมเขาก็เลยแบบ
ไอ้ลูกเล่นเขาโดนโดนใจเขาเขาสนใจเขาติดต่อเขามา
อ่าแมนครับ ครับผมประมาณนั้นครับ
เพื่อจะมาเป็นสปอนเซอร์
ครับ
และก็เสนอราคาให้
แมนเขา
ว่า ในขณะที่เขาเฮ็ดงานตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ราคาสปอนเซอร์เขาเท่าไหร่
ครับ แมนครับ
อืมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเฮาพัฒนาเจ้าของต่อเนื่องตลอดไปเฮาบ่หยุดนิ่งมันก็จะเป็นผลดีกับเฮา
ครับ
สามารถเป็นอาชีพหนึ่งได้ถ
ครับผมเป็นอาชีพหนึ่ง
ึงจะมันบ่เป็นอาชีพหลักแต่ว่ามันก็เป็น เป็นตัวเงินที่สามารถ มาเลี้ยงเขาได้เนาะ
แมนครับ
ในในในสภาวะแบบนี้แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องที่มีลูกหลานที่มักเล่นเกมชอบเล่นเกมถามเขาเบิ่งว่าใจเขามักอีหลีบ่
ครับ
ถ้าใจเขามัก หาแนวทางส่งเสริมพัฒนาเขาให้เขาไปหา ไปเบิ่งว่าเขามีเป้าหมายยังไง
ครับผม
เขามีเป้าหมายยังไงแต่ก็ส่งเสริมให้เขาไปหาเป้าหมายที่เขาอยากจะเป็นอยากจะได้
ครับ
เพราะว่าการเล่นเกมก็ไม่เป็นข้อเสียอย่างเดียว
แมนครับ
มันเป็นการพัฒนาทักษะชีวิตส่วนหนึ่ง
แมน
เป็นการพัฒนาอาชีพในส่วนหนึ่ง
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าเขาสนใจบ่
ครับ
เขามักบ่แล้วกับบ่แม่นเฉพาะในเรื่องของคอมพิวเตอร์คือตัวคอมพิวเตอร์มันบ่แม่นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าการเป็นการเป็น
ครับผม
youtuber เนี่ย เป็นได้หลายหลากหลากหลายแนวทาง
อ่าแมนครับ
มันมีหลายหลายสาขาอาชีพมีหลายสาขาแนวทางที่สามารถจะให้เข้าไปสู่เป้าหมายได้ตัวนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเฮ็ดงานผ่านคอมพิวเตอร์
แมนครับ ครับ
แม่นบ่ครับเฮ็ดงานผ่านคอมพิวเตอร์ซึ่งเขามี
ครับผม
เขามีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วเขามีใจมักอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยพยายามพัฒนาเจ้าของไปสู่เป้าหมาย
ครับ
ฝาก แนะนำ ให้ข้อคิดสำหรับ คนที่เล่นเกม
ครับผม
และก็คนที่อยากเป็น youtuber
ครับ
ว่าจะต้องเฮ็ดจังได
คือขันคนที่มักคือขันคนที่มักอ่าพวกเล่นเกมอยู่แล้วแต่ว่า แต่ว่าบ่อ่าอยากสิสิอ่าอยาก stream จังซี้แต่ว่าบ่มีช่องทางว่าเอ้ยสิ stream แนวใดจั่งซี้ก็ ลองเข้าไปหาใน YouTube เบิ่งครับมันมีแบบพวกสอน stream อิหยังจั่งซี้คันเราสิหาอีหลีมันมันมันมีครับ แล้วก็ คือช่องอ่าอาชีพนี่มันมันบ่ มันบ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดแล้วมันสิ มันสิเกิดทุกคนแหมครับมันบ่บ่แม่นว่าแบบเอ้ย เห็นคนนี้เฮ็ดได้แล้ว สิเฮ็ดนำ บางเทื่อเฮ็ดนำได้ครับแต่ว่า คันมันไปบ่รอดก็ ตั้งใจเรียนดีกว่า <laughs> แม่นครับมัน คือบางคนเขามาสายนี้เขาแบบ เขามาถึงสายไหมครับเขาแบบพวกสาย entertain พวกสาย คือคันคนเล่นเกมอ่ะเกมคือคุณต้องเล่นดีคุณคุณต้องดึงดูดคนได้แล้วก็ คุณต้อง คือคุณต้องต้องต้องเว้าเป็นไหมครับแบบเว้าดึงดูดคนให้เขาเขาเขามาเบิ่งเฮาแหมแบบนี้ไหมครับ คันคิดว่าคันมาทางนี้แล้ว คิดว่ามันสิได้ก็อยากให้ลองมาเฮ็ดเบิ่งเพราะว่ารายได้มันก็ บ่ได้น้อย คุณก็นั่งอยู่บ้านแบบเฮ็ดงานอยู่บ้านก็ บ่ได้ไปไสแนวนี้ก็ สบายครับ เพราะว่าผมเคยไปฝึกงาน อยู่กรุงเทพมาแล้ว มันบ่ได้ง่ายไหมครับเราไปเฮ็ดงานทางอื่นเราไปเป็นลูกจ้างเขาแล้ว เราต้องเขาเราต้องเฮ็ดตามเขาเขาบอกหยังเราก็ต้องเฮ็ดนำแต่ว่า ผมบ่อยากไปเฮ็ดแนวนั้นผมก็เลยต้องมาสายนี้ เอ่อผมมาสายนี้แล้วถือว่ามันมันดีครับก็เลย ก็เลย ก็เลยเฮ็ดมาถึงทุกมื้อนี้ครับ
นี่คือประเด็นสำคัญก็คือต้องต้องรู้จักตัวตนเจ้าของก่อน
แม่นครับ
จะต้องรู้จักตัวตนเจ้าของก่อนว่าเจ้าของมักหยัง แล้วก็ไปในแนวทางที่เจ้าของมักเสร็จแล้วเวลาไปแล้วก็บ่ได้หมายความว่าไปแล้วมันจะประสบผลสำเร็จมันอาจจะไปเจอปัญหาอีหยังก็ก็บ่ฮู้ล่ะแต่แม้นเฮาไปบ่รอดเฮาก็ต้องถอยถอยแล้วก็หาแนวทางใหม่ที่มันที่มันถือกว่าโดนกว่า
แม่น แม่น ครับ แม่นครับ แม่นครับ
แม่นบ่ครับเพราะว่าเห็นคนอื่นเฮ็ดเฮาไปเฮ็ดตามเลยก็บ่ได้
แม่นครับ
ตัวสำคัญคือตัวเฮาฮู้จักตัวตนหลายปานใดฮู้จักตัวเจ้าของหลายปานใดแล้วก็ไป ไปแนวแนวทางที่เจ้าของมัก
แม่นครับ
ที่เจ้าของชอบ
<coughs> ครับ
อย่าไปเลียนแบบเขาหาตัวตนเจ้าของให้พ้อ
แม่น ครับผม
หาสไตล์เจ้าของให้เจอ แล้วก็เฮ็ดให้มันถูกทาง
ครับ
แต่ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าพัฒนาเจ้าของอย่างต่อเนื่อง
แม่นพัฒนาเจ้าของแล้วก็ต้องมันก็ต้องมีจุดหมายนำแหมครับครับ
อ่า มีจุดหมายมีเป้าหมาย
แม่นมีเป้าหมาย
พัฒนาเพื่อไปหาจุดหมาย
แม่นครับ
บ่แม่นพัฒนาไปโดยที่บ่มีจุดหมาย
แม่นเราต้องมีจุดหมายเราต้องมีเป้าหมายครับ
อ่า มีเป้าหมายใช่แล้วพัฒนาเจ้าของเพื่อไปหาจุดหมายปลายทางที่เจ้าของอยากจะไปอยากจะเป็น
แม่นครับ
แต่ตัวนั้นจะเฮ็ดให้เป็นแรงบันดาลใจให้เฮาบ่ได้หยุดอยู่ซื่อๆก้าวไปตลอดพัฒนาตลอด
แม่นครับ แม่น
แล้วเฮาจะไป ไปไปพ้อเป้าหมายที่เฮาต้องการ
ครับ
บัดนี้ youtuber ผู้นี้ เฮ็ดเฮ็ดงานมาแล้วถึงระดับนี้ ประเมินเจ้าของแล้วก็ยังบ่ได้มาถึงข้างๆแต่ยังมีเป้าหมายต่อไปอีกถึงเฮาจะมีรายได้อยู่ส่ำนี้มีผู้ติดตามอยู่ส่ำนี้แต่เฮาก็บ่ได้ลดละเฮาก็ยังก้าวต่อก้าวต่อไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าเป้าหมายหลักสำคัญก็คือทำยังไงมันจะให้ดีแต่ละวันมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
แม่น แม่นครับ แม่น ครับ
ในเมื่อมันให้จังซี่ได้มันก็พัฒนาเจ้าของพัฒนางานเจ้าของ เดี๋ยวผลตอบแทนมันก็จะสูงไปเรื่อยตามมา
ครับผม แม่นครับ
นะครับมันจะไม่มีที่สิ้นสุดคือคำว่าพอบ่มีสำหรับการพัฒนา
แม่นครับคันอยู่วงการนี้มันมันต้องพัฒนาเจ้าของเรื่อยๆครับ แม่นคือคุณคุณสิ drop บ่ได้คือคุณต้องมีไฟตลอดนี่ใช่ไหมครับ
อืม
แม่นคือคุณต้องมีไฟแบบตื่นมาแบบคุณต้องสิอยากเฮ็ดแล้วใช่ไหมครับ แม่นเราต้องมีไฟแบบ แม่นภาษาบ้านคือมีไฟนะครับ
อ่ามีไฟมีแรงบันดาลใจ ซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
ครับผม
อย่าอย่าหยุดนิ่ง
ครับ
อย่าหยุดนิ่งบ่แม่นว่ามาฮอดส่ำนี้ก็เซา
ครับ
คือบางคนบางคนไปฮอดอีกระดับหนึ่งมีรายได้ระดับหนึ่งหยุดแล้วถ้าเราหยุด
อ่าแม่น
แล้วมันก็จะส่งผลแม่นบ่มันจะส่งผลมันจะ drop ลง
แม่นแม่นแม่นครับมันสิลดลง
drop ลง drop ลง ซึ่งเวลาเขาจะก้าวขึ้นมาต่อไปอีกมันยาก
ครับ
ฉะนั้นเฮามาถึงระดับนี้ถ้าเฮาก้าวต่อไปต่อไปมันจะเฮ็ดให้มันดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเฮาหยุดถ้ามัน
ครับผม
drop ลงยามใด โอกาสที่จะดับมี
แม่นมีสูงครับ
อ่าครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่เป็นข้อคิดหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งและก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ที่เห็นลูกหลานเฮา ส่วนใหญ่เล่นมือถือเล่นเกม เฮ็ดจังไดเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขา พัฒนาเจ้าของ ไปสู่เป้าหมายที่เขาอยากจะเป็นได้ ซึ่งเป้าหมายแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าความรู้ความสามารถ ของแต่ละคนเป็นยังไง พ่อแม่พี่น้อง ก็คือมีหน้าที่สนับสนุน
ครับ
ให้เขาไปในแนวทางที่เขาอยากจะเป็นอยากจะไป
ครับ
มันก็จะเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาสามารถประสบผลสำเร็จได้
แม่นครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับคนที่มีลูกหลาน เล่นเกม เล่นเกมนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ จะสร้างแรงบันดาลใจได้ง่ายในการ ไปสู่เป้าหมาย ก็ โอกาสนี้ก็ฝากพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะจังใดก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกัน สำหรับช่อง Kwang E-Lee กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่กดกระดิ่งให้นำ นะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ในการเห็นงานต่อไปขอบคุณหลายๆที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับ
ครับผม
youtuber
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนคลับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ